สวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับสมาร์ทโฟนตัวท็อปจาก HUAWEI นะครับ HUAWEI P30 Pro นะฮะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วผมได้ทำคลิปแกะกล่องไปนะครับก็ครบ1สัปดาห์พอดีแหละที่ผมได้ทดลองใช้เจ้า P30 Pro มานะครับวันนี้ก็เลยจะมารีวิวแบบเล่าสู่กันฟังนะว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะที่เขาบอกว่ากล้องถ่ายภาพมันดีนักดีหนาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วไอ้ระบบการซูมของมันเนี่ยสุดท้ายพอไปใช้งานจริงๆแล้วมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรีวิวกันเลย สำหรับกล้องหลังของ HUAWEI P30 Pro นะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับเป็น Leica Quad Camera กล้องตัวบนสุดนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 2.2 เป็นกล้องเลนส์ Super Wide Angle นะครับก็คือกล้องเลนส์มุมกว้างนะครับส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยเป็นเซ็นเซอร์หลักนะครับเซ็นเซอร์หลักความละเอียด 40 ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ 1.6 นะครับตัวนี้มีการสั่น OIS ติดมาให้ด้วยนะครับส่วนกล้องตัวล่างนี้หน้าตาจะแปลกๆหน่อยมันจะดูลึกๆนะครับมันเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ 3.4 การวางชิ้นเลนส์ของกล้องตัวนี้ใช้การวางชิ้นเลนส์แบบกล้อง periscope นะครับเพื่อให้มันได้ระยะการซูมที่มากขึ้นในขณะที่มันยังเป็นสมาร์ทโฟนเหมือนเดิมไม่ได้แบบว่ามีเลนส์ยื่นออกมานะ ก็คือหลักการคล้ายๆกับเรือดำน้ำกล้องเรือดำน้ำนั่นเองนะครับตัวนี้มี OIS กันสั่นเช่นเดียวกันส่วนกล้องตัวที่4นะฮะหลายคนจะสงสัยว่าเอ๊ะไหนบอกว่าเป็น Leica Quad Camera ใช่ไหมแต่ทำไมถึงมีแค่ใน1 2 3 และ4อยู่ไหนใช่ไหมครับ กล้องตัวที่4อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกล้อง รูเล็กๆตรงนี้นะฮะมันเป็นกล้อง TOF หรือว่ากล้อง ToF Camera นะครับตัวนี้ สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้มันได้โบเก้ที่สมจริงมากขึ้นเพราะว่ากล้องตัวนี้จะไปทำหน้าที่ในการวัดระยะของวัตถุให้มันแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนระบบโฟกัสนะอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้มันโฟกัสได้อย่างรวดเร็วทันใจเนี่ยนะครับระบบโฟกัสของ HUAWEI P30 Pro นะครับก็ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Phase Detection นะครับ มีระบบ Contrast Focus นะครับ แล้วก็มีระบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Laser Auto Focus ก็ยังคงใส่มาให้อยู่นะครับ นอกจากการมีกันสั่น OIS แล้วนะครับ HUAWEI ยังใส่ AIS ก็คือ HUAWEI AI Image Stabilization นะครับ เข้ามาทำงานร่วมกันกับ OIS ด้วยนะครับ นี่ทำให้เวลาที่มันซูมภาพหรือว่าเวลาที่มันถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ความนิ่งที่มากกว่าเดิมนั่นเอง ในส่วนของการดีไซน์นะครับ HUAWEI P30 Pro นะฮะในไทยขายด้วยกันทั้งหมดแค่ 4 สีนะครับ ปกติมันเปิดตัว 5 สีใช่ไหมไทยเราขายแค่ 4 นะครับ สีที่ 1 ก็คือสีนี้ Aurora เครื่องรีวิวที่ผมกำลังถืออยู่นะครับ สีที่ 2 เป็น Breathing Crystal นะครับ เป็นสีใหม่เหมือนกัน เขาบอกว่าสีนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกลือท้องฟ้าแล้วก็ทะเลนะครับ สีที่ 3 เป็นสี Amber Sunlight นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าสีมันจะเป็นออกส้มๆหน่อย แล้วก็สีสุดท้ายเป็นสี Black นะครับ เป็นแบบสีคลาสสิกนะครับ เรียบๆง่ายๆ ดูดุดันนะครับทีเนี้ยไอ้ที่มันขายล็อตแรกเนี่ยนะครับจะมีแค่ 3 สีเท่านั้นก็คือ Aurora ตัวนี้ Breathing Crystal แล้วก็สีดำนะครับ ส่วน Amber Sunrise เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเว้นช่วงไปอีกสักเดือนถึง2เดือนอาจจะเข้ามาทีหลังนะครับ ใครที่รอตัวสี Amber Sunrise อยู่ก็อดใจรอหน่อยนะครับ ในส่วนของการดีไซน์นะฮะก็ ตัวนี้ P30 Pro มันจะแตกต่างจาก P30 ตรงที่ว่ามันเป็นกระจกโค้งทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่มันจะเป็น curve ทั้งคู่ ตัวขอบด้านบนนะครับ Diamond Cut มาอย่างดีแล้วก็ดูแบบว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆก็อยู่ข้างล่างนะครับ P30 Pro เนี่ยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อข้างล่างของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต USB Type C นะฮะ ตัวนี้รองรับโหมดคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ก็คือ PC Mode นะฮะ แล้วก็มีถาดใส่ซิม เป็นถาดใส่ซิมแบบ Dual Slot นะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับ Hybrid SIM มากกว่า เพราะว่ามันจะรองรับ Nano SIM ทั้ง 2 ซิมก็ได้ หรือใช้ซิม 1 กับซิม 2 ที่เปลี่ยนเป็นการ์ดของ HUAWEI เขา Nano SD card นะครับ รองรับ Nano SD card ในการเพิ่มความจุด้วย ข้างๆมีลำโพงนะครับ ลำโพงหลักของตัวเครื่อง น่าเสียดายที่ลำโพงหลักของ P30 เนี่ยมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวคือลำโพงข้างล่างเท่านั้น ลำโพงหลักที่แบบใช้ในการเล่นเพลงเล่นเสียงเล่นเวลาดูหนังแล้วเสียงมันออกก็จะออกทางลำโพงด้านล่างนะครับ มาดูด้านบนเนี่ย นอกจากด้านบนที่มี notch screen เล็กๆ ใส่กล้อง 32 ล้านพิกเซลไปเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ จะไม่เห็นลำโพงสำหรับสนทนาโทรศัพท์นะครับ ก็มันไม่มีฮะ มันไม่มีสาเหตุที่ P30 Pro เนี่ยไม่มีลำโพงสำหรับสนทนาโทรศัพท์ เพราะว่า HUAWEI เนี่ยฝังไอ้เจ้าลำโพงไว้ใต้หน้าจอนะครับ มันจะเป็นการสั่นสะเทือนสั่นเสียงออกมาแทน ผมลองคุยโทรศัพท์และ ให้ทางฝั่งนู้นเขาพูดมาก็ได้ยินเสียงที่คมชัดไม่ต่างจากการมีลำโพงเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ ในแง่ของเสียงที่บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยไม่มีลำโพงของตัวเครื่องเวลาแนบหูเนี่ยเวลาที่เสียงมันออกมาคนอื่นได้ยินหรือเปล่าก็ไม่ได้ยินนะครับ คนข้างๆก็ยังคงไม่ได้ยินเวลาเราคุยโทรศัพท์ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่HUAWEIพยายามทำเพื่อให้พื้นที่หน้าจอเนี่ยมันมีมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเนี่ยติ่งมันมีติ่งหน้าจอแค่นิดเดียวเอง ส่วนพื้นที่ด้านบนของตัวเครื่อง P30 Pro นะฮะก็จะมีไมค์ตัดเสียงตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับสำหรับใช้ในการเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับสำหรับหน้าจอของ HUAWEI P30 Pro นะครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันมี notch screen เล็กๆ เป็น water drop อยู่ตรงด้านบนนะฮะหน้าจอเนี่ยมีขนาด 6.47 นิ้วนะครับ ความละเอียดระดับ Full HD Plus นะครับ หน้าจอเป็นจอแบบ OLED ขอบเขตสีเนี่ยเป็น DCI P3 แบบ 100% นะครับ ก็คือแสดงขอบเขตสีได้ดีมากๆ รองรับ HDR ด้วยนะครับ ตัวนี้ไปดู Netflix ดูอะไรสบายเลย เพราะว่า DRM ของเขาเนี่ยเป็น L1 นะฮะ ดู Netflix แบบ HD ได้ รวมถึงการใช้งานโซเชียลต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าขนาดหน้าจอที่มันใหญ่เนาะแล้วก็ค่อนข้างเต็มจอบวกกับขนาดตัวเครื่องที่ผมรู้สึกว่ามันเข้ามือนะฮะเวลาถือมือเดียวใช้มือเดียวปัดซ้ายปัดขวาสามารถทำได้นะครับ ไม่เป็นปัญหาเลย HUAWEI P30 Pro นะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล Kirin 980 นะครับบวก RAM 8 GB แล้วก็ความจุในตัวเนี่ยมีแค่รุ่นเดียวคือ 256 GB นะครับสามารถเพิ่ม Nano SD card ได้อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะในด้านของประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยนะครับชิปตัวนี้นะฮะมันถูกใช้มาใน Mate 20 Pro ก่อนหน้านี้ใช่ไหมผมก็ทดสอบไปแล้วแหละ มันสามารถเล่นเกมก็ได้นะครับ เล่นโซเชียลก็ลื่น การสลับแอป การลงแอปพลิเคชันอะไรไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ส่วนการเล่นเกมเนี่ยผมลองทดสอบเล่นพวกเกมอย่าง ROV เนี่ยก็เล่นได้อย่างลื่นดี แล้วก็รวมถึง Pokemon Go นะฮะ มีบางคนเขาก็สอบถามมาว่า GPS มันแม่นหรือเปล่า ก็ GPS ค่อนข้างแม่นยำในระดับหนึ่งเลยนะครับ การเล่น Pokemon Go ก็ไปยืนใต้ยิมก็ได้จับโปเกมอนทันที ไม่ต้องแบบเดินหาสัญญาณแต่อย่างใดนะครับรวมถึงการเล่นเกมอื่นๆด้วยนะ ไม่ใช่แค่ ROV นะครับ เล่น PUBG Mobile ก็เล่นได้นะครับ ไปเล่นเกมแบบเกมใหม่ๆ พวก La Pes พวก Free Fire พวกอะไรพวกนี้ก็เล่นได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ปัญหาของ P30 Pro นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ของ HUAWEI P30 Pro นะครับ ตัวนี้ใส่แบตเตอรี่มาให้สูงถึง 4,200 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ใช้งานกันอย่างยาวนาน บวกกับชิป Kirin 980 ที่มันเป็นชิปแบบ 7 นาโนเมตรแล้วนะครับ มันกินพลังงานน้อยอยู่แล้ว การใช้งานเนี่ยผมลองใช้มาแล้วนะครับ ประมาณคือเอางี้ดีกว่า ถ้าใช้งานทั่วไปแบบหยิบขึ้นมาถ่ายลงถ่ายรูปเนี่ยผมว่า 2 วันสบายๆอะแต่ถ้าเล่นเกมด้วยเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณวันหนึ่งคือแบบเล่นเกมด้วยนี่คือเล่น ROV ต่อกันหลายๆเกมนะครับ ก็แบตอยู่ได้ประมาณ 1 วัน ส่วนเรื่องการชาร์จนะฮะ ตัวนี้รองรับการชาร์จแบบมีสายสูงสุดที่ Super Charge 40 วัตต์นะครับ ใช้เวลาชาร์จเร็วมากๆนะฮะ ใช้เวลาชาร์จไม่ถึง 2 ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงนิดๆนะฮะ ผมเคยทดสอบกับ Mate 20 Pro ไว้ ตัวนี้ชาร์จได้เร็วพอๆกันสำหรับการชาร์จไร้สายนะครับ ตัวนี้รองรับชาร์จไร้สายที่ 15 วัตต์นะครับ เป็นแบบ Wireless Quick Charge นะฮะ ก็อันนี้ต้องไปหาซื้อตัวแท่นชาร์จเพิ่มเอง HUAWEI เขามีจำหน่ายอยู่ราคาอยู่ที่ 1,490 บาท มันไม่ได้แถมมาเหมือนอะแดปเตอร์ Super Charge 40 วัตต์ที่อยู่ให้ในกล่องเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Reverse Charging นะครับ ก็คือการชาร์จจากโดยการที่เอาตัว P30 Pro เนี่ยเป็นแท่นชาร์จเองนะครับ มันสามารถชาร์จไฟให้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับ สามารถชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เช่น Huawei FreeBuds หรือว่าพวกเครื่องโกนหนวดไร้สาย แปรงสีฟันไร้สายก็สามารถชาร์จได้หมดเลยนะครับ วิธีการก็วางไว้แล้วก็เปิดโหมด Reverse Wireless Charge แล้วก็เอาของวางก็เท่านี้ก็สามารถชาร์จไฟได้แล้วนะครับสำหรับราคาของ HUAWEI P30 Pro เครื่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 31,990 บาทนะ มีโมเดลเดียวเลยก็คือ RAM 8 ROM 256 นะครับ ขายหน้าร้านทั่วไปเนี่ยวันที่ 10 เมษายนนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่เกิดมาเพื่อการถ่ายรูปจริงๆนะครับ คืออย่างที่ HUAWEI เขาบอกแหละ นี่ไม่ใช่สมาร์ทโฟน นี่เป็น super camera สมาร์ทโฟนนะครับ มันถ่ายภาพได้ดีจริงๆ มันทำให้การใช้งานกล้องบนสมาร์ทโฟนเปลี่ยนไปนะครับ ใครจะไปคิดนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราพกสมาร์ทโฟนเครื่องเท่านี้นะฮะ แต่ว่าถ่ายรูปได้ในระยะที่แบบพอๆกับกล้องที่พกเลนส์ตัวประมาณนี้ อันนี้มันเลนส์ 17-40 เองใช่ไหม ตัวนี้ได้ถึง 270มิลลิเมตรในระแบบที่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมว่ามันเป็น the best สำหรับการถ่ายภาพในช่วงปี 2019 นี้เลยนะครับ สามารถไปกดซื้อกันได้เลยตามช่องทางต่างๆนะครับ ทั้ง HUAWEI Shop เอง ทั้ง Lazada Shopee JD Central รวมถึงทาง channel ต่างๆ ของทาง HUAWEI นะครับ ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ แล้วก็รับเครื่องวันที่ 10 ไปใช้งานกันสำหรับคลิปรีวิว HUAWEI P30 Pro ก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน SPECPHONETV ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกัน บ๊ายบาย